อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียน ไว้ให้นะคะ มันจะเป็นผัก หนอน ตั๊กแตน แมลงกินพืช แมลงเต่าทอง แมงมุม นกกระจอก อ่ะ เขาบอกว่าดูแผนภาพแล้วตอบคำถาม จากแผนภาพข้างต้นเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ เป็นโซ่อาหารหรือว่าสายใยอาหาร อ่ะเราดูดูซิ เป็นอะไรลูก สายอะไร สายใยอาหาร สายใยอาหาร เพราะอะไรลูก เพราะมีโซ่อาหารหลายๆโซ่รวมอยู่ด้วยกันนะคะ มีโซ่ มีกี่โซ่อาหาร เดี๋ยวเราต้องมานับอีกทีหนึ่ง จงเขียนโซ่อาหารทั้งหมด โอเค เรามาทำข้อสามก่อนนะคะลูก แล้วเราค่อยกลับไปทำข้อสอง มาดูก่อนว่ามันมีกี่โซ่ แล้วก็ไปตอบข้อสองนะลูกเนาะ อ่ะ มาช่วยกันนะ มาช่วยพี่แนนนะคะ อ่ะ โอเค ผัก เป็นไงลูก ผักเราก็ไปที่อะไรดี ไปที่หนอน ผัก หนอน แล้วก็มาที่แมงมุม จากแมงมุมก็มานกกระอะไรลูก นกกระจอก โอเคไหมอ่ะ ก็อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเขียน ห่วงอันที่หนึ่งก็คือ ผัก เราก็ไปที่หนอน แล้วก็มาที่อะไรคะลูก แมงอะไรคะ แมงมุมนะคะ แมงมุม แมงมุมแล้วก็มาที่นกกระจอก นะคะ มาที่นกกระจอก ต่อมาข้อสองนะคะ ข้อสอง ผัก แล้วก็มาที่หนอน แล้วก็ มาที่อะไรดี อ่า เดี๋ยวครูทำให้ก่อนดีกว่า เอาสี เหลือง ผัก แล้วก็มาที่หนอน จากนั้นก็มาที่ตั๊กกะแตน ตั๊กกะแตนก็มาที่แมงมุม แมงมุมก็มาที่นกกระจอก โอเคนะคะ อ่ะ ก็เป็นผัก แล้วก็มาที่หนอน แล้วก็มาที่ ตั๊กกะแตน ตั๊กแตนแล้วก็มาที่แมงมุมดูตามนะแมงมุม แมงมุมแล้วก็มาที่ มุมนะลูกแมงมุมแล้วก็มาที่นกกระจอก เอาต่อมาข้อสาม อ่าข้อสาม อ่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูก่อนนะไล่ดูก่อนสีฟ้า ผัก เราก็มาที่ตั๊กแตนเราก็มาที่ แมงมุมใช่ไหมคะลูกนะแล้วก็มาที่นกกระจอกตรงมานี่เลยอ้าวผัก เราก็มาที่ ตั๊กแตน แล้วก็มาที่แมงมุม แล้วก็มาที่นกกระจอก นะคะ อืมแล้วก็ไปไหนอีกลูก เอาข้างล่างมั่งเนาะนะคะไปข้างล่างมั่งอ้าว พี่ขอเปลี่ยนก่อนนะเอาสีส้มเลย อ้าว ไปที่ไหนอีกดีผัก เราก็มาที่ตั๊กแตน ตั๊กแตนแล้วก็มานกกระจอกโอ้มานี่เลยนะ อืม เป็นอ่ะสีพี่ขออุ้ยสีพี่ขอต่อตรงนี้แล้วกันนะลูกนะก็มาที่ผัก แล้วก็มาที่ตั๊กแตน ตั๊กแตนแล้วก็มาที่นกกระจอก อืม อ้าวต่อมา สีน้ำเงิน ผัก แล้วก็ มาที่อะไรลูกผักแล้วก็มาที่อ้าวน้ำเงินน้ำเงิน ผักแล้วก็มาที่ แมลงกินพืช แมลงกินพืชแล้วก็ไปที่แมงมุม แมงมุมก็ไปนกกระจอกอืม ที่ห้านะ สีแดง ที่ห้าลูกที่ห้า ผัก เราก็ไปที่อะไรลูก แมลง กินพืช แมลงกินพืชแล้วก็ไปที่แมงมุม แมงมุมแล้วก็ไปที่นกกระจอกลูก ที่หกลูกที่หก อืม สีอะไรดี สี เอาเรื่องเรื่องนี้ก็ได้เอา ผักแล้วก็ไปที่อะไรลูก แมลงกินพืชแมลงกินพืชแล้วก็ไปที่แมลงเต่าทองแมลงเต่าทองแล้วก็ไปที่นกกระจอกอืม โอ้หมดยังเนี่ยหมดแล้วนะ ผัก แล้วก็ไปที่ ตั๊กแตน แล้วก็ไปที่แมงมุม แล้วก็ไปที่ อ๋อไม่ใช่ดิ ไปที่ ผักอ่า ตั๊กแตนไม่ใช่ <laughs> ผักตั๊กแตนไม่ใช่ผักแล้วก็ต้องไปที่แมลงกินพืชอืม พี่สับสนแหละนะพี่สับสนละแมลงกินพืชสีสี สีสีเหลืองเนาะแมลงกินพืชแมลงกินพืชแล้วก็แมลงเต่าทองนะคะแมลงเต่าทองแมลงเต่าทองแล้วค่อยไปนกกระจอกลูกอืม โอเคนะ อ้าวตกลงมีห่วงกี่โซ่เนี่ย กี่โซ่อาหารเนี่ยลูกหกนะลูกเนาะหกโซ่อาหารหนูว่าเขียนไปหกตรงเนี้ยหกลูกโซ่อาหาร โอ้โหเยอะเลยนะคะตามสีเลยนะลูกนะตามสีเลยนะอ้าวต่อมา มาดูขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาตินะคะทรัพยากรธรรมชาติก็คือ natural resource นะลูกนะทรัพยากรธรรมชาติภาษาอังกฤษก็คือ natural resource ก็คือหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหนูไฮไลท์เลยนะลูกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติต้องเกิดขึ้นเองนะเช่นดินน้ำป่าไม้แร่ต่างๆเป็นต้น ทรัพยากรธรรมชาติก็แบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะประเภทแรกก็คือนะคะประเภทแรกก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้ว ไม่หมดสิ้นสักทีลูกใช้แล้วไม่หมดสิ้นสักทีเช่นอะไรเช่นอะไรใช้แล้วไม่หมดสิ้นก็เช่นพวกอ่าเขียนตามนะลูกเช่น เช่นน้ำนะคะแสง อาหาร แล้วก็อะไรลูกแสงอาหาร แสงอาหารเอาแค่นี้ก่อน อากาศหนูอากาศอากาศไม่ให้อาหารอากาศ นะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปนะคะก็คือเช่นน้ำนะใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดน้ำในมหาสมุทรเยอะเลยนะคะแต่น้ำจืดก็ยังมีน้อยอยู่ดีนะลูกเนาะก็ควรจะใช้อย่างประหยัดแสงในที่นี้ก็คือแสงอาทิตย์นะคะลูกแล้วก็อากาศก็เอ่อใครจะอยู่ตรงไหนนะคะก็มีอากาศหายใจหมดเลยนะคะข้อต่อไปข้อสองนะข้อสองก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วทดแทนได้เกิดขึ้นใหม่ได้ลูกนะเกิดขึ้นใหม่สามารถหามาทดแทนได้หรือเกิดขึ้นมาทดแทนได้หรือ อะไรลูกปลูกขึ้นมาทดแทนได้เช่นอะไรลูกเช่นอะไร เช่นดิน ป่าไม้ สัตว์ป่านะสัตว์ป่า อืมเนี่ยพวกเนี้ยดินก็คือสามารถเกิดขึ้นเองได้เกิดจากการทับถมของซากสิ่งมีชีวิตใช่ไหมลูกใบไม้ที่ผุพังนะคะซากพืชซากสัตว์ป่าไม้ก็สามารถปลูกทดแทนได้หากว่าเรา นะคะป่าไม้เริ่มน้อยลงนะคะมีการตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นเราก็ปลูกทดแทนบางทีอาจจะเกิดพายุมาน้ำท่วมใช่ไหมลูกนะป่าไม้ก็นะมีการสูญเสียไปเราก็สามารถฟื้นฟูบำรุงป่าไม้โดยการปลูกทดแทนได้สัตว์ป่าก็สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาทดแทนตัวเก่าได้นะคะแต่ก็ไม่ควรที่จะล่าสัตว์ที่เป็นสัตว์สงวนนะคะลูกนะอ่ะต่อมานะคะทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปเลยลูกใช้แล้วหมดไปเลยหมดเกลี้ยงเลยนะเช่นอะไรลูกเช่นน้ำมันดิบลูกเช่นน้ำมันดิบนะคะ น้ำมันดิบเนี่ยอาจจะเกิดไม่ทันที่เราใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันดิบเนี่ยเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นเวลาหลายล้านปีนะกว่าจะกลั่นมาเป็นน้ำมันดิบได้อะลูกนะเพราะฉะนั้น ใช้แล้วมันหมดไปมันไม่สามารถเกิดทันเราใช้ได้แม้กระทั่งพวกแร่ธาตุต่างๆนะแร่ต่างๆพวกอัญมณีแร่ทองคำมรกตอะไรพวกนี้นะคะก็ถือว่าเกิดไม่ทันกับที่เราใช้ ต่อมานะคะลูกต่อมา มาน้องๆสามารถป้องกันความเสื่อมโทรมของ สิ่งแวดล้อมได้โดยแบบไหนบ้างอันอันดับแรกก็คือสร้างจิตสำนึกหนูเข้าใจคำว่าสร้างจิตสำนึกไหมลูกสร้างจิตสำนึกให้คนคิดดีนะให้คนคิดดีกับพวกทรัพยากรธรรมชาติเช่นนะคะ ชาวบ้านอาจจะบอกว่าการตัดไม้ไปเหอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็มีต้นอื่นขึ้นมาแทนได้ยังไง เราก็ยังไงอะ โลกเราก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราไม่ปลูกคนอื่นก็ปลูกอะไรแบบเนี้ยคือต้องสร้างจิตสำนึกสร้างความคิดให้เขารักการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก่อนอย่างเช่นถ้าเราตัดแล้วเราก็ควรที่จะปลูกฟื้นฟูขึ้นมาเพราะจะได้ต้นไม้จะได้ช่วยให้เราเป็นไงลูกสดชื่นช่วยให้ฝนต้องตกตามฤดูกาลเพราะตอนเนี้ยฝนเริ่มไม่ตกไม่ตกต้องตามฤดูกาลและมลพิษก็เยอะอะไรเงี้ยก็สร้างจิตสำนึกให้เขาคิดดีนะลูกนะให้กลับมาอนุรักษ์ป้องกันนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติในสังคมของเราข้อสองก็คืออะไรลูกช่วยกันเฝ้าระวังลูกเฝ้าระวังดูแลคำว่าเฝ้าระวังดูแลหมายความว่าอย่างไรหนูคิดว่าหมายความว่ายังไงเฝ้าระวังคือเมื่อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างเช่นเวลาเราไป หรือ เราไปตาม วนอุทยานหรือว่าพวกอุทยานต่างๆเขาจะมีเอ่อ รูปสัญลักษณ์บุหรี่แล้วก็แบบเนี้ยเป็นบุหรี่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ บุหรี่ใช่ไหมบุหรี่อย่างเงี้ยนะแล้วก็ควันอย่างเงี้ยแล้วก็สัญลักษณ์แบบเนี้ยไว้ เขาบอกมันคือสัญลักษณ์อะไรคือห้ามสูบบุหรี่ที่บริเวณนี้เพราะว่าอะไรบางทีก้นบุหรี่เวลาสูบแล้วปุ๊บโยนไปเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะใบไม้แห้งๆก็อาจจะเกิดไฟป่าลุกได้ก็ควรจะเฝ้าระวังนะอย่าให้ใครมาเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าเผาป่าให้ใครมาตัดไม้ทำลายป่าไปนะคะ อ่ะต่อไปข้อสาม ข้อสามช่วยการรักษาและไม่บุกรุกพื้นที่ป่าคือช่วยกันดูแลนั่นเองนะลูกเนาะช่วยกันดูแลรักษาถ้าเรามีโอกาสนะคะเห็นต้นไม้ตรงไหนเหี่ยวเฉาถ้าเรามีโอกาสไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะลูกเราก็ไปช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ได้นะคะช่วยกันฟื้นฟูนะคะสภาพที่มันเสื่อมโทรมไปแล้วให้กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างเช่นโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยเขาลูกนี้เป็นไงลูกยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เลยแล้วก็มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลไม้นานาพันธุ์นะผลไม้นานาพันธุ์แล้วก็มีสัตว์ป่านะคะมีกระรอกกระแตเยอะแยะไปหมดเลยนะคะตอนนี้ไม่มีแล้วเขาเนี่ยเตียนล้นไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็ต้องช่วยฟื้นฟูในการปลูกต้นไม้นะคะช่วยกันดูแลไม่ให้มันเอ่อเสื่อมโทรมไปยิ่งกว่านี้ให้มันคงกลับมาสภาพเดิมเหมือนดังแต่ก่อนแบบนี้เป็นต้น อันที่ห้าพี่ขอเสริมหน่อยนะคะลูกพี่ขอเสริมหน่อยก็คือ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าลูก จดตามนะลูกอย่างคุ้มค่า นะคะใช้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าประหยัดนะพูดง่ายๆก็คือพี่วงเล็บเลยประหยัด นะอย่างเช่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ น้ำมีเยอะก็จริงแต่ถ้าเป็นน้ำจืดก็ถือว่ามีน้อยนะลูกนะถ้าเทียบกับน้ำเค็มนะคะมีน้อยมากนะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะน้ำจืดของเราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเวลาเราจะอาบน้ำหรือว่าจะชำระร่างกายหรืออะไรนะลูกนะก็ไม่ควรจะเปิดน้ำทิ้งไว้ให้น้ำล้นใช่ไหมลูกนะก็ควรจะใช้อย่างคุ้มค่าให้มันประหยัดและใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ อ่ะต่อมามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะ แบบฝึกหัดนะจากแผนภาพใช้ตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อหกลูกนะข้อหนึ่งถึงข้อหกมีหญ้าหญ้าถือว่าเป็นอะไรลูกนะหญ้าเอา ผู้ตอบพี่สิหญ้าคืออะไรผู้อะไรลูกผู้ผลิตลูกหญ้าคือผู้ผลิต กระต่ายคืออะไรลูกผู้บริโภคอันดับหนึ่งลูก อันดับหนึ่งงูก็คือผู้บริโภคใช่ไหมลูก อืมอันดับอะไรลูกอันดับ สอง เหยี่ยวก็คือผู้ บริโภค อันดับอะไรลูกอันดับสามนะคะ ข้อหนึ่งสิ่งมีชีวิตใดควรมีปริมาณมากที่สุด มากที่สุดเลยลูกควรมีมากที่สุดเลยเพื่อรักษาสมดุลของโซ่อาหารนี้ไว้หนูคิดว่าอะไรควรจะมีมากที่สุดเลย มากกว่าเพื่อนเลยก็คือต้องเป็นอันแรกลูกถ้าอันแรกไม่มีอันอื่นอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีหญ้ากระต่ายมีที่กินไหมลูกมีอาหารกินไหมไม่มีถ้าไม่มีหญ้านะ งูก็ไม่สามารถที่มากินกระต่ายได้เพราะไม่มีกระต่ายให้กินจากห่วงโซ่อาหารนี้อ่าจากโซ่อาหารนี้นะลูกนะ นะเหยี่ยวก็ไม่สามารถกินงูได้เพราะ กระต่ายงูไม่มีแล้วเพราะไม่มีหญ้าใช่ไหมคะลูกนะเพราะฉะนั้นใครที่สำคัญที่สุดควรจะมีปริมาณมากที่สุดก็คือ หญ้านะลูกก็ตอบว่าหญ้านะอืม ต่อมา ข้อสองลูกข้อสอง สิ่งมีชีวิตชนิดใดมีบทบาทเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนี้ สิ่งมีชีวิตชนิดใดมีบทบาทเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนี้ อะไรดีลูกผู้ผลิตเมื่อกี้เนี้ยหนูตอบว่าอะไรผู้ผลิตกลับไปดูผู้ผลิตคืออะไรยาลูกยายายาใครจำได้ไหมใครจำได้ไหมก็เมื่อกี้นี้ใช่ไหมลูกมีหญ้ามีอะไร นะหญ้าแล้วก็มากระต่ายใช่ไหมลูกนะกระต่ายแล้วก็มางูงูแล้วก็มาเหยี่ยวลูกเนี่ยนะผู้ผลิตก็คือหญ้านะรับพลังงานมาจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะลูกนะรับพลังงานมาจากแสงอาทิตย์นะแล้วเสร็จแล้วเป็นไงลูก ก็มาถ่ายทอดให้กระต่ายเพราะกระต่ายกินหญ้างูก็มากินกระต่ายแล้วเหยี่ยวก็มากินงูนะหญ้าได้รับพลังงานมามากสุดลองมากระต่ายลองมางูแล้วเหยี่ยวได้รับพลังงานน้อยสุดถ้าเป็นพีระมิดใช่ไหมลูกเหยี่ยวก็ต้องอยู่ข้างบนเนี่ยนะเหยี่ยวก็ต้องอยู่ข้างบนนี้อ่ะ เพราะว่าได้รับพลังงานน้อยสุดสิ่งมีชีวิตเออชนิดใด มีบทบาทเป็นผู้ผลิตในบริเวณนี้ตอบข้อสองก็คือหญ้าอีกแล้วผู้ผลิต ต่อมาข้อสามลูกข้อสาม จากโซ่โซ่นะลูกอันนี้หายไปนะจากโซ่อาหารข้างต้นงูเขาถามว่างูมีบทบาทใดในโซ่อาหารนี้เอาใครจำได้ไหมลูกอันนี้หญ้าใช่ไหมหญ้าต่อมาเป็นกระต่าย แล้วต่อมาเป็นงูต่อมาเป็นเหยี่ยวลูก เอา อันนี้คือผู้ผลิตใช่ไหมลูกหญ้าคือผู้ผลิต ใครคือผู้บริโภคอันดับหนึ่งกระต่ายงูเป็นผู้บริโภคอันดับสองแล้วเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับสามเขาถามถึงอะไรลูกงูงูก็คือผู้บริโภคอันดับสองนะก็ตอบข้อสี่นะคะ ต่อมาข้อสี่นะข้อสี่นะคะ ถ้ากระต่าย ไม่ใช่กรนะลูกกิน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 ลูกกินนะอันนี้ไม่เอาลูกใส่สระอีไปถ้ากระต่ายกินหญ้าที่มีพลังงานรวมเอาเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก่อนนะสีแดง มีเมื่อกี้นี่หญ้าใช่ไหมลูกหญ้าแล้วก็มากระต่ายกินหญ้าแล้วก็งูกินกระต่ายแล้วก็มาเหยี่ยวกินงูลูกเขาบอกว่าถ้ากระต่ายกินหญ้าที่มีพลังงานรวมสองร้อยกิโลแคลอรี่เอากระต่ายสองร้อยกิโลแคลอรี่นะกิโลแคลอรี่เขียนอย่างนี้นะลูกกิโลแคลอรี่หรือหนูจะเขียนภาษาไทยก็ได้นะแล้วเหยี่ยวจะได้รับพลังงานเท่าไหร่เหยี่ยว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 อ่ะพี่บอกแล้วศูนย์มันลดไปทีละกี่ตัวหนึ่งตัวลูกนะเพราะฉะนั้นกระต่ายสองร้อยงูก็ต้องเหลือยี่อะไรยี่สิบพอลดไปหนึ่งตัวนะจากงูเคยได้ยี่สิบเหยี่ยวต้องได้แค่สองเพราะศูนย์หายไปหนึ่งตัวเพราะกฎสิบเปอร์อะไรลูกกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพีระมิดอันนี้ไงจำได้ไหมลูกนะที่ไอ้ตัวที่ย่าได้หนึ่งแสนเลยอ่ะหนึ่งแสนเลยตอนนั้นอ่ะที่พี่สอนอันแรกเลยแล้วอันนี้เหยี่ยวอ่ะได้แค่ สิบเองมั้งเออนะสิบเองจากอันนั้นน่ะศูนย์ก็ค่อยลดทีละตัวนะคนที่มากินหญ้าก็คือหนอนหนอนก็ต้องได้รับ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยลูกศูนย์ก็ค่อยๆหายไปทีละตัวนี่ก็เหมือนกันศูนย์ก็ค่อยๆหายไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเพราะฉะนั้นเหยี่ยวก็ได้สองกิโลอะไรลูกสองกิโล แคลอรี่นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วใครถูกหมดเลยเก่งมากเลยนะใครถูกหมดเลยเก่งมากเลยนะลูกนะ เอาต่อมาข้อสี่ลูกข้อสี่ข้อสี่แล้วต่อไปข้อห้าลูกข้อห้า ข้อห้าแบบฝึกหัดข้อใดคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโซ่อาหารนี้ถ้าเหยี่ยวตายหมดเลยอ่ะเมื่อกี้หนูมาดูนะถ้าหนูจำไม่ได้พี่เขียนให้ใหม่อันนี้เป็นหญ้า ใช่ไหมลูกต่อต่อมาเป็นอะไรกระต่าย ต่อมาเป็นอะไรลูก งูต่อมาเป็นเหยี่ยวลูก เออต่อมาเป็นเหยี่ยวแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหยี่ยว ตายหมดเลยเหยี่ยวตายหมดเลยนะเออเหยี่ยวตายเหยี่ยวตายแสดงว่าใครจะกินงูล่ะมีไหมมีคนกินงูไหมไม่มีลูกเพราะว่าเหยี่ยวมันสมมติว่าไอ้ตรงเนี้ยมันตายงูเยอะเลยไหมเนี่ยลูกอือ เยอะเลยเพราะไม่มีใครกินอะไรไม่มีใครไปกินงูไงใช่ไหมลูกไม่มีใครไปกินงูนะถ้าไม่ไปกินงูงูเยอะกระต่ายก็ต้องเป็นไงลูกลดลงเพราะว่างูมันไปกินกระต่ายใช่ไหมลูกถ้ากระต่ายลดลงหญ้าก็ต้องเพิ่มขึ้นโอเคไหมคะอ่ะมาดูซิงูมีจำนวนลดลงผิดงูต้องมีเยอะ เนี่ยงูต้องมีเยอะเพราะว่าไม่มีใครกินงูไงเหยี่ยวมันหายไปแล้วพองูเยอะ กระต่ายก็ต้องน้อยที่ลูกเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรงูมันมากินกระต่ายไงถ้ากระต่ายน้อยคนมากินหญ้าเป็นไง ก็มีน้อยหญ้าก็ขึ้นเยอะเนี่ยแบบเนี้ย อืมโอเคไหมลูกงูมีจำนวนลดลงผิดงูต้องเป็นไงลูกเพิ่มขึ้น ต้องมีเยอะขึ้นหญ้ามีจำนวนลดลงผิดเห็นไหมหญ้าต้องมีเป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นลูก กระต่ายมีจำนวนลดลงใช่เพราะว่าต้องน้อยลงนะก็ต้องตอบข้อสามเลยถูกทุกข้อเป็นไปไม่ได้ นะคะ เพราะว่าอะไรผิดไปแล้วสองข้อใช่ไหมลูกอืม อ้าว ต่อมาข้อหกลูกข้อหกข้อหกอืมข้อหก ถ้านำโซ่อาหารนี้มาเขียนพีระมิดพลังงานจำเรื่องพีระมิดพลังงานได้ไหมจำเรื่องพีระมิดพลังงานได้ไหมลูกได้นะพีระมิดพลังงานเป็นยังไงนี่เลยพีระมิดพลังงานฟึบ พีระมิดพลังงานฟึบเห็นไหมลูกนะ มีอะไรเมื่อกี้เนี้ยมีหญ้าใช่ไหมลูกหญ้าแล้วก็กระต่ายกินอะไรลูกกระต่ายกินหญ้าแล้วก็มาที่อะไรกระต่ายกินหญ้าแล้วก็ไปอะไรลูก หญ้ากระต่ายแล้วก็ไปงูแล้วก็ไปเหยี่ยวลูกไปเหยี่ยวเนี่ยอืม หญ้าก็ต้องอยู่ข้างล่างสุดเพราะว่าหญ้าได้รับการถ่ายทอดพลังงานมาหญ้าต่อมาเป็นที่กระอะไรลูกกระต่ายใช่ไหมลูกกระต่ายแล้วต่อมาก็งูลูกต่อมาก็เหยี่ยวนะผู้บริโภคอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนสุด โอเคไหมลูกนะเพราะนั้นพีระมิดพลังงานใครอยู่บนยอดสุดเนี่ยลูกเหยี่ยวก็ต้องตอบข้อสาม พอจะได้ไหมคะถ้าถ้าข้อสอบออกมาอย่างนี้หวังว่าน้องๆน่าจะทำได้ไหมได้นะคะอ่ามาทบทวนหน่อยเมื่อกี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดต่อไปแบบฝึกหัดนี้ใครได้เต็มหกคะแนนเลยนะใครใครได้เต็มหกคะแนนเลย เก่งมากนะลูกถ้าเกิดใครได้หกคะแนนนะถือว่าเก่งมากนะ ถ้าเกิดใครได้ห้าคะแนนไม่เป็นไรลูกก็ยังมีแก้ตัวอยู่ อีกหลายข้ออยู่เหมือนกันนะคะแต่เวลาเราทำทุกครั้งเราต้องประเมินตัวเองนะลูกนะว่าเราทำได้แค่ไหนนะลูกเนาะ